จานนั่นไฟหน้าจักรยานนี่
เออ
คนขับแกก็ตอบมา มึงเพิ่งรู้เหรอ
อืม
แกตอบมาอย่างงี้นะแกตอบมาสั้นๆมึงเพิ่งรู้เหรอ
ครับ
<coughs> เฮ้ยจานแล้ว เขาปั่นตามเรามาทำไมอ่ะ อาจารย์ตอบมาเมื่อกี้มึงท้าแข่งเดิมพันเบียร์ลังหนึ่งไม่ใช่ไงฮะ
เออ ครับ สวัสดีครับ โหยมาด้วยเสียงกระแอมกระไอ
ครับสวัสดีครับ
สบายดีหรือเปล่าคุณซี
สบายดีครับ <chuckles>
โอ้ยแต่เสียงเหมือนไม่สบายเลยอ่ะ
เผลอหลับขอโทษด้วย <chuckles>
โอ้ยแปลว่าชาร์จแบตแล้ว
ชาร์จแบตแล้วครับ
แล้วก็ตอนนี้โอเคนะ
โอเคครับผม
คุณซีโทรมาจากที่ไหนครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพครับ
ครับ
อ่าตรงบางรักอะ
อ่าโอเคฮะคุณซีนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกันนะครับก่อนหน้านั้นมีการได้คุยกันนอกรอบอยู่แล้วว่า คุณซีเคยไปเล่าที่ไหนยังไงแต่ยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้กับผม ใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับผม
โอเค ก็วันนี้ก็เป็น ต้องบอกว่าขอบคุณมากครับที่สละเวลานะฮะแล้วก็ มาเล่าให้พวกเราฟังมาแชร์ประสบการณ์ให้รายการก๊อกก๊อกก๊อกของเรานะครับ
ครับผม
เรื่องนี้ผมแปลกชื่อเรื่องมาก
ทำไมฮะ
มันคืออะไรนะฮะเดี๋ยวผมก่อนครับเดี๋ยวผมขอดูชื่อก่อนนะฮะ ผมต้อง สะกดเลยครับชื่อเรื่องของคุณซีชื่อเรื่องว่า ตรู เดอฟอง
ตรูเดอะฟรอง
เออ
อ่ะ
มันเป็นยังไงครับ ตรูเดอฟองเนี่ย ครับ
ถ้า มันก็เรียกว่าเป็นรายการแข่งอะไรนะ แข่ง
ครับ
จักรยานนะครับจักรยานทางไกลตูเดอฟรองก์อะ
อ๋อ อ๋อผมไม่รู้จริงต้องขออภัย <laughs> ผมนี่ก็ไม่รู้จริงนะฮะครับโอเคฮะมันเป็นรายการหนึ่งของเกี่ยวกับการแข่งจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์
อ๋อ ใช่ครับ
ครับ
เออเป็นจักรยานครับจักรยาน
อ๋อจักรยาน โอเคครับ
เออเป็น ของทางฝรั่งเศสเนี่ย
อืม
ที่เขาชอบอะนะแข่งขันจักรยานทางไกลตูเดอฟรองก์
อืมครับ ไม่รู้เลยฮะโอเคนี่ก็เป็น ตูเดอฟองผมเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> ขอโทษด้วยฮะโอเคงั้น
อ๋อครับผม ครับครับครับ
ลอง ย้อนกลับไปแล้วนึกเรื่องนี้อีกสักครั้งแล้วมาเล่าให้ผมฟังเพื่อนๆฟัง นะ
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคครับพร้อมแล้วลุยเลยฮะ
ก็ถ้าเรื่องนี้ <coughs> เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันนะครับผม
ครับ
คือต้องเรื่องเนี้ยผมต้องย้อนไป ช่วง ปลายปี42เลยอะ
42อืมครับ
ใช่ครับปลายปี42ตอนนั้นผมก็เพิ่งจะ20ต้นๆเอง
ครับ
มันเป็นช่วงนั้นเป็นปลายปี42ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือน ธันวาใช่
อืมครับ
ต้นเดือนธันวา ต้นเดือนธันวาก็คือ
อืม ครับ
เรื่องเนี้ยมันเป็นก็เลยนะเป็นเรื่อง ระทึกขวัญระหว่างการเดินทางครับผม
อืมครับ
ขอเริ่มเรื่องนะฮะ
ครับได้เลยครับ
โอเคขอบคุณครับก็ เรื่องเนี้ยเป็นปลายปี42ช่วงต้นเดือนธันวา ก็ มันเป็นธรรมดาของผมมาตอนนั้นซึ่ง drop เรียนไว้แล้วกลับมาอยู่บ้านใช่ไหมผมก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับ
คือนั่งกินนั่งดื่มตามภาษาน่ะวัยรุ่นนั่นแหละ
อืม
โดยมีสมาชิกหลักๆก็คือมี นักเกียรติกับ อาจารย์กู้
ครับ
สองคนนี้
อืม
ก็คือจะเป็นสมาชิกแบบเก่าแก่ก็คือนั่งดื่มกินแบบ มีอยู่คืนหนึ่งก็คือระหว่างที่นั่งดื่มกินปกตินั่นแหละ
อา
ตรงหน้าบ้าน ระหว่างที่ดื่มกินปุ๊บก็มีรถคันหนึ่งจอดเข้ามาจอด แล้วก็มีผู้หญิงก้าวลงมา
อืม
ก็คือเป็นเพื่อนของอาจารย์กู้
ครับ
แกมาถึงแกก็บอกว่า ขอนั่งกินเหล้าด้วยคนดิ
ครับ
พวกผมก็งงนะคือแบบ นึกไงมาขอกินเหล้ากับเราอ่ะ
เออแปลก
มาถึงแกก็ใช่มาถึงแกนะแกก็กระดกเลยปุ๊บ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 
เฮ้ย
ก็เลยบอก เลิกกับผัวฝรั่งว่ะ
<chuckles>
อ้าว
เออ
ทำไมอ่ะ จับได้ว่ามี ผู้หญิงไทยคนหนึ่ง แล้วก็เคลียร์ไม่ลงตัว
ครับ
ก็คือว่าทางผัวฝรั่งเขาอ่ะ
อืม
มีผู้หญิงไทยปุ๊บแล้วก็ จะไปอยู่กับคนใหม่ ก็ทาง เจ๊คนเนี้ยเขาก็เลยแบบว่าโอเคงั้นฉันกลับบ้านนอก
อืม
ฉันจะเอาลูกไปด้วย
ครับ
เอาแค่เสื้อผ้าไป
อืม
แกก็เลยบอกอ่ะแล้วจะขับไปไง ก็ ให้อาจารย์ผมเป็นคนขับ เพราะว่า แกขับไม่ไหวไงเพราะว่าแกก็นั่งขี่ก็คือไปเคลียร์กับทางครอบครัวมาใช่ไหมแกไม่ได้นอนไงแล้วแกเพลีย ก็บอกอ่ะได้
ครับ
ปุ๊บ แล้วเอางี้ <coughs> ขอใช้ตามภาษาคุยกับ
ได้ครับ
เพื่อน
ครับ
ในทำหลังนะเขาบอกว่า เฮ้ยมึง
อืม
ขับรถส่งกูหน่อยดิที่นางรอง
ครับ
เดี๋ยวระหว่างเนี้ยเดี๋ยวกู เลี้ยงเต็มที่ก็คือกินดื่มอะไรเต็มที่เลยแล้วก็เดี๋ยวขากลับเนี่ยเดี๋ยวกูส่ง พวกมึงขึ้นรถทัวร์โอเคไหมเดี๋ยวให้ค่าขวัญถุงคนละ 500
ครับ ครับ อืม อา
เอางี้เพื่อนถ้าขากลับ กลัวเหงาเอาใครก็ได้ไปคนหนึ่ง
อืม
เอาไปเป็นเพื่อน
ครับ
ขากลับจะได้นั่งด้วยกันจะได้ไม่เหงา
อืม
ก็คือสองคนนี้นักเกียรติกับอาจารย์กู้เนี่ยแกก็มองหน้ามาทางผมแกก็บอกเออซี
ครับ
มึงก็ว่างไม่ใช่เหรอวะ เออมึงก็ออกไปเที่ยว ไปในตัวด้วยก็ได้เนี่ยมึงจะมานอย อกหักอะไรกับแฟนมึงล่ะพอดีช่วงนั้นผมเพิ่งเลิกกับแฟน
อืม
ผมก็อ๋อโอเคเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการก็เรียกนะเป็นแบบ ออกไปข้างนอกไปแบบว่า ดีกว่ามานั่งหมกมุ่นอ่ะ
อืมครับ
ก็เลยตกปากรับคำไปบอกได้ได้ แล้วจะให้ไปวันไหนอาจารย์ เจ๊ นะแกชื่อฝน
อืม
เจ๊ฝนบอก พรุ่งนี้แล้วกันทุ่มหนึ่ง
ครับ
ก็อ่ะได้ก็ได้ โอเคก็หลังจากที่ตกลงคุยอะไรกันเรียบร้อยปุ๊บโอเคถึงเวลานัดหมาย
อืม
เจ๊แกขับรถมาปุ๊บมาพร้อมกับลูกชายของแกตอนนั้นที่ผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ3 หรือ 4 ขวบเนี่ยผมจำไม่ได้
ครับ
เป็นลูกชายแกปุ๊บ แกมาถึงปุ๊บแกก็เอาลูกชายแกเนี่ย ไปอยู่หลัง ไปนั่งข้างหลัง
อืม
ตัวแกก็นั่งด้วย ก็คือแกเอามาแต่เสื้อผ้าจริงๆอ่ะคือเสื้อผ้าก็แกก็กองอยู่ตรงนั้นตรงหลังรถอ่ะ
ครับ
แกก็นอนกอดลูกกอดสองคนปุ๊บ อาจารย์กู้เป็นคนขับผมก็เป็น <coughs> ผมก็นั่งข้างปุ๊บ ล้อหมุน จากพัทยาปั๊บ ไปถึงโคราชเนี่ยน่าจะประมาณเที่ยงคืนกว่าโอเคระหว่างการเดินทางเนี่ยระหว่างจากพัทยา
ครับ
จนถึงโคราชเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรก็คือตัดไปเป็นต่อไปได้เลย
อืม ครับ
พอถึงตัวเมืองโคราชปุ๊บก็คือแวะเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตานิดหน่อยโอเคก็นั่ง คิดว่าเดี๋ยวจะไปทางไหนกันต่อดีอะไรเงี้ยจะมาแกอาจารย์แกก็บอกว่ามันมีอยู่ทางเดียวแหละตรงนั้นอ่ะ โอเคปั๊บ
อืม
ขับรถออกไปคือขับรถออกจาก ตัวเมืองโคราชไปทาง ชานเมืองใช่ไหมแต่ผมขอนึกเส้นทางนะเพราะว่าเส้นทางนั้นผมไปได้แค่ครั้งเดียว
อืมครับ
ปัจจุบันจนกระทั่งปัจจุบันอ่ะผมก็ไม่ได้ไปเลย
อืม
ผมจำได้ว่า มันมีทางเลี่ยงอยู่ทางหนึ่งอ่ะที่แบบเหมือนกับว่าเป็นทางที่ลัดที่จะไปจังหวัดเนี้ย
อืม
ผมจำได้ว่าป้ายเนี้ยมันมีอยู่3ป้ายผมจำได้ก็มีกาฬสินธุ์และก็นางรองอันบนสุดผมจำไม่ได้คืออะไร
ครับไม่เป็นไรครับ
อาจารย์แกก็เลี้ยวเข้าไปฟ้า พอเลี้ยวเข้าเส้นทางนั้นปุ๊บ คือบรรยากาศคนละเรื่องเลยอ่ะ
เออ
มืดคือแบบไม่มีไฟฟ้ามืดตึ๊บคือแบบว่าต้องขอโทษต้องใช้คำว่า โอ้บ้านนอกชัดๆ
<chuckles> เออ อ๋อ เหมือนคน
คือมัน ซึ่งมันต่างกับว่าเราเพิ่งออกจากตัวเมืองโคราชอ่ะ
คนละเรื่องกันเลย ครับ
นี่ขนาดว่าออกจากโคราชมาแล้วใช่ไหมก็ยังมีรถวิ่งไปวิ่งมาผมยังเห็นมอเตอร์ไซค์มันแข่งกันแว้นกันอยู่เลย
อืม
พอเข้าเส้นทางนั้นปุ๊บ คนละโลกครับ
ครับ
ระหว่างนั้นผมก็ นั่งคุยแบบว่าเพื่อไม่ให้ที่คนขับอ่ะเขาง่วง
อืม เออ
ผมก็นั่งคุยไปคุยมาก็คือแบบตามภาษาไปเรื่อยสัพเพเหระก็เปิดก็หยิบเทปมาฟังอะไรของผมไปเรื่อย
ครับ
เดินเส้นนั้นนะผมจำไม่ได้ว่าใช้เวลานานขนาดไหนนะเพราะว่ามันมืดจริงๆต้องยอมแล้วว่ามองไปมีแต่ทุ่งหญ้า
อืม ครับ
ท้องนา
อา
ระหว่างก็นั่งคุยเล่นไปปุ๊บใช่ไหม ส่วนเจ๊กับลูกอ่ะเขาหลับอยู่แล้วหลับสนิทเลย
ครับ
อันนั้นตัดทิ้งได้เลยก็มีแค่สองคนนี่แหละระหว่างอาจารย์กู้กับผมก็นั่งคุยกันไปสนทนากันไป ผมก็นั่งเล่นของผมไปเลยผมก็มอง
อืม
จนไปเห็นข้างหน้าผมมองไปข้างหน้าผมเห็นจักรยาน
อา
คันคือมีคนปั่นจักรยานอยู่
เออ
เป็นผู้ชายใส่กางเกงยีนขาตัด
ครับ
เสื้อแขนกุด มันจะขาวแบบมัวๆขาวเก่าๆอ่ะ
อืม
เขาปั่นจักรยานสมัยก่อนน่ะสมัยแบบว่าที่ เวลาแม่บ้านหรือพ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาชอบปั่นจักรยานกันตามข้างนอก
อืม ครับ
อันเนี้ยมัน แบบว่าเขาเรียกนะมันจะมีไฟหน้าตรง ไฟหน้าจักรยานอ่ะแล้วก็จะต่อสายไฟใช่ไหม มาติดที่ไดนาโมเอาแปะไว้ล้อหลังอ่ะคือแบบเวลาคุณปั่นอ่ะ
ครับ อืมมันจะมีไฟ
แล้วไฟมันจะขึ้น
อืมครับ
อ่ะ ไอ้ด้วยความที่แบบว่า เที่ยงคืนกว่าๆแล้ว ใครมาปั่นจักรยาน ก็ยังคุยกับอาจารย์อาจารย์ ตูเดอฟองมันจบไปตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอวะฮะ
เออ
ทำไมคนขับว่าทำไมอ่ะ เฮ้ยอาจารย์อย่าบอกนะว่า เพิ่งปั่นจากฝรั่งเศสกำลังจะเข้าประเทศกำลังจะเข้าบ้านก็คือแบบว่าเฮ้ย
อืม
ตูเดอฟองมันจบไปนานแล้วนะอย่าบอกนะว่าคุณอ่ะเพิ่งจะปั่นจากฝรั่งเศสกำลังจะเข้าบ้านอ่ะ
เออ
ก็คุยตามภาษาไปเรื่อยก็คือแบบ หัวเราะอะไรก็ว่าไปใช่ไหมผมก็ไม่ได้สนใจอะไรผมก็ขับผ่านไปปุ๊บ ก็ ใช้เวลานานขนาดไหนไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ เจอจักรยานคันที่สอง
ครับ
ผมก็ แถวนี้เขาซ้อมปั่นตูเดอฟรองซ์เอาไว้แข่งปีหน้ากันหรือยังไงวะไม่หลับไม่นอนกันอะไรเงี้ย
เออ อืม
ระหว่างที่จะแซงคันที่สองใช่ไหมด้วยความที่บอกว่า บุคลิกผมอะ ปากมันน่าช้อนแกงไง
อืม
นะ พอ ผมก็มองไปทางจักรยานคันที่สองนะผมก็บอก เอ้ยพี่
อืม
ยังไงอะยังไงดี
อืม
เบียร์สักลังไหมเอาป่ะผมต่อให้เสาหนึ่งด้วยเอาป่ะ
เออครับ
คือแบบคุยตลกเฉยๆเพื่อไม่ให้แบบบรรยากาศในรถมันเงียบไง
อืม ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยผมก็พูดตามแบบหลุดปากพูดไปเรื่อยอ่ะ
อืม
ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจหลังจากที่คุยแซวกับคันที่สองไป
ครับ
ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งจนผมมาเอะใจกับคันที่สามเนี่ย
อืม
มาเอะใจคันที่สามคือแบบ ยังคุยกับอาจารย์นะอาจารย์ แฝดสามซ้อมปั่นตูดฟองหรือเปล่าว่าทำไมมันเหมือนกันเหลือเกินวะ
ครับ
คือเป็นผู้ชายใส่กางเกงยีน ขาตัดอะ
ครับ
เสื้อตัวเดิมจักรยานคันเดิม
อืม
ไอ้ความแบบอาจารย์ แฝดสามแน่ๆซ้อมปั่นตูดฟองหรือเปล่า
อืม
อาจารย์คนขับก็เอ้ยมันก็พูดไปเรื่อยนะ
ครับๆ
ไปไปไปก็ไปคนรีบไปแล้ว ปุ๊บ <coughs> หลังจากนั้นก็ การสนทนาก็ยังแบบว่าต่อเนื่องไปเรื่อยใช่ไหมจนกระทั่งแบบว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยว ขอเอนหลังหน่อยดีกว่านะ
อืม
บอกอาจารย์ผมขอเอนหลังแป๊บนึงนะแล้วผมก็หยิบเทปเพลง มาใส่
ครับ
ปุ๊บระหว่างที่จะเอนหลังอ่ะพอดีสายตาผมอ่ะ เดี๋ยวขอโทษนะครับ สายตาผมอ่ะไปมองกับกระจกมองข้างอ่ะฝั่งของผมอ่ะ
อืม
พอนึกออกใช่ไหมฮะมัน
ครับ
นั่นแหละผมก็มอง มันไฟอะไรวะ
อา
ผมก็สะกิดจาน ไฟอะไรอ่ะ อาจารย์แกก็นิ่งนะแกไม่ตอบผมแกก็ขับรถอย่างเดียว
ครับ
ว่า ผมก็นั่งพินิจอยู่ประมาณไม่น่าจะเกิน15 วิหรือ20 วิผมรู้สึกผมขนลุกฟู่เลยอ่ะคือแบบเฮ้ย
อืม
ไฟหน้าคุ้นๆไอ้นี่มันไฟหน้าจักรยานไม่ใช่วะอาจารย์
อา
นั่นไฟหน้าจักรยานนี่
เออ
คนขับแกก็ตอบมา มึงเพิ่งรู้เหรอ
อืม
แกตอบมาอย่างนี้นะแกตอบมาสั้นๆมึงเพิ่งรู้เหรอ
ครับ
<coughs> เฮ้ยจารย์แล้ว เขาปั่นตามเรามาทำไมอ่ะ อาจารย์ตอบมาเมื่อกี้มึงท้าแข่งเดิมพันเบียร์ลังหนึ่งไม่ใช่ไงฮะ
เออ ครับ
อ้าว ผมก็ชิบหายแล้วอาจารย์แล้วผมควรทำไงดีอ่ะ
<chuckles> เฮ้ยแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูขอนึกก่อน การเดินทางแบบเนี้ยเดี๋ยวกูขอนึกก่อน
อืม
กูขอ5 นาทีนะ
โอ๊ย
<coughs> ระหว่าง5 นาทีเนี่ย
นานมาก
ระหว่าง5ใช่คือแบบบรรยากาศบอกตรงโคตร dead air
ครับ
โคตร dead air เลยคือแบบกว่าอาจารย์แกจะนึกออกได้แกว่าซี ครับอาจารย์ เดี๋ยวมึงหยิบตังตรงคอนโซลอ่ะคอนโซลกลางอ่ะมันจะมีเหรียญอยู่ได้อาจารย์หยิบมาเท่าไหร่แล้วแต่มึงแล้วกันผมก็หยิบมากำนึงเลยผมว่า ไม่รู้กี่บาทนะ
ครับ
อ่ะอาจารย์แล้วไงต่อ เอางี้ มึงยกมือพนมนะอธิษฐานนะบอกขอโทษเขาแล้วก็ขอซื้อทางเขาซะนะ
อืม
อ่ะโอเคได้ผมก็มือสั่นแล้วช่วงนั้นรู้สึกว่าเหงื่อที่เต็มมือหมดแล้ว
โอ้ยครับ
เอาละวะ ผมก็พนมมือบอกเขานะ พี่ครับ ผมไม่รู้ว่าพี่เป็นผี
<chuckles> เออ
ผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ
ครับ
และไอ้ที่เดิมพันเบียร์ลังนึงอ่ะ
เออ
ผมขอ cancel พี่แล้วกันนะ
ขอยกเลิกเออ
พี่อย่าตามผมมาเลยนะผมขอโทษนะครับ
ครับ ครับ
แล้วพี่เอาเงินเนี่ย ไปซื้อของกินที่ไหนก็ได้นะเซเว่นร้านค้าที่ไหนได้พี่ก็เอาไปซื้อกินแล้วกันนะครับอย่าตามผมเลยผมขอร้องผมว่าแหละครับ
อืม เออครับ อืม ครับ
แล้วผมก็ลดกระจกโยนตังไป
อา
ระหว่างที่โยนตังเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็รอดูผลงานว่าจะเป็นยังไงต่อ
อืม
<coughs> ผมก็ยังเห็นดวงไฟอันนั้นอยู่นะ
ครับ
คือดวงไฟนั้นมันก็ยังตามมาเหมือนเดิมอ่ะคือแบบ ไม่ได้ทิ้งห่างมากแล้วก็กระชั้นชิดเกินไปคืออยู่ในระยะสายตาที่ผมมองเห็นได้อะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะเห็นแค่ไฟจักรยานก็เถอะ ผมก็ยังถามอาจารย์แล้วทำไมเขายัง ตามมาอยู่ล่ะ
ครับ
อาจารย์แกก็ตอบ กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อือฮึ
เขาบอกมาอีกทีอ่ะเอาเงี้ยมึงโยนตังค์ไปกี่บาทอ่ะเขามัวแต่เก็บตังค์อยู่ละมั้งมึงดูแล้วกัน
ครับ เออ
แกว่าว่าอ้าวผมไอ้ด้วยความที่แบบผมเป็นคนปากอย่างนี้เหรอผมว่า
อา
อาจารย์ ใครว่าเป็นคนบอกนะ โอ้มั่วชิบเป่งเลย
อืมครับ
แกก็ตอบมาคำเดียว พ่อกูเองมีอะไรวะ
อืมเออ
คือแบบ มัน dead air ยิ่งกว่าเดิมอ่ะ
ๆครับมันตลกตลกไม่ออกอะ
คือ ผมยัง
อา
ใช่คือแบบ ไอ้นายกับผีขี่จักรยานตามมา
ครับ
ข้างๆก็เสียข้างๆก็เสียจะโดนคนขับตบเอาอีก
อืม
บอก เอาละคือในใจผมว่าโอ้บรรลัยแล้วกูคิดแบบไม่น่าปากดีเลยอ่ะ
อืมครับ
ณ ตอนนั้นน่ะ ระหว่างที่ผมก็ดูไปนะคือแบบ อาจารย์มันยังอยู่เลยอ่ะ
อืม
นะ มึงเชื่อเหอะพ่อกูบอกมาอย่างงี้มึงเชื่อกูเหอะนะการบอก ซื้อทางเขาอ่ะ มึงรอคอยแป๊บนึงไม่ได้หรอวะ
อืม
ได้ ผมก็นั่งจ้องอยู่นะคือแบบว่า บรรยากาศก็ dead air
ครับ
แล้ว ในรถโคตรร้อนทั้งที่เปิดแอร์ด้วยนะแต่ผมว่าผมรู้สึกร้อนมาก
อืมเปิดแอร์อืม ครับ
ผมนั่งจ้องจนใช้เวลานานขนาดไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า จนกระทั่ง ไฟจักรยานตัวเนี้ยมันค่อยๆหรี่ลง
อืม
หรี่ลงหรี่ลง หรี่ลงหรี่ลงแล้วก็ค่อยๆหายไป
ครับ
อืม อาจารย์บอกว่าโอเคเขาไปแล้ว
อืม
อาจารย์รู้ได้ไงอ่ะ เออน่ะเขาคงรับรู้แล้วแหละถ้าเกิดเขาไม่รับรู้เขาขี่ตามมาอย่างนี้แหละเชื่อกูเหอะ
อืม
จนกระทั่งมาแน่ใจว่าเขาไม่ตามแล้วจริงๆครับจนมาถึงแยกแยกหนึ่งเป็นจุดที่สิบล้อเขาจอดพักรถอ่ะ
อืม ครับ
นั่นแหละ ผมถึงแน่ใจว่าเขาไม่ตามมาจนกระทั่งการเดินทางจนไปถึงอำเภอนางรองตอนตี 3กว่า
อืม
อืม อันนี้ก็เป็นประสบการณ์การเดินทางครั้งแรกของผมคือแบบเป็น ไม่เจอตัวผีนะเจอแค่แบบว่าไฟหน้าจักรยานอย่างเดียวครับ
เออ อืม คือมันก็แปลกแล้วกับการที่จักรยานมันปั่นตามรถได้ทันน่ะ
ใช่
ใช่ไหมเอออันนี้ก็เริ่มแปลกแล้ว
ผมก็ยังตอนนั้นมันแปลกนะผมก็ยังแบบ คิด ตอนนั้นผมก็คิดไปเรื่อยนะคือแบบ ด้วยความเร็วของรถขนาดเนี้ย
ถูก
มันต้องใช้แรงปั่นขนาดไหนอ่ะ
ใช่ แล้วเขาก็ปั่นออก
หรือคือแบบว่า
อืม แล้วเขาปั่นแบบไม่หยุดอะ
ปั่นแบบ
ตามมาเรื่อยๆอะ
ใช่
ไม่เมื่อยหรือไงเออ
คือแบบ ผมก็ยังคิดนะจาน จักรยานก็ติดในตาหรือเปล่า <laughs> คือแบบยังคิดติดตลกกันอยู่นะ
<chuckles> เออครับ นี่ครับเพราะปากอย่างเดียวเลยครับเรื่องนี้โทษนะครับคือปากของคุณซีอย่างเดียวเลยที่ไปท้าเขาอะครับดีนะ
ใช่ครับ
ไปท้าที่แบบ ไม่ได้มากอะไรไปกว่านี้
เนี่ยก็ผมก็ยังคิดอยู่เลยนั่นแหละเพราะปากผมจริงๆอ่ะไอ้ที่เขาตามมาสงสัยคือ
เออ
เรื่องเดิมพันเนี่ยแหละ
อืม หรือไม่งั้นเขาอาจจะ แสดงให้รู้เลยว่าเออ กูเนี่ยไม่ใช่คนนะ เออให้รู้ไปเลยอะหลอกเลยอะไรประมาณนั้นน่ะ
ใช่
อานะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ แปลกๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ ผมว่าเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะ
ผมว่ามันแปลกนะ
ใช่เหตุการณ์ตรงนั้นน่ะอย่างที่คุณซีเล่ามามันอาจจะไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไรแต่ อย่าลืมนะครับเส้นทางที่เรากำลังขับไปเนี่ยตามทางอะ มันก็สาดส่องแค่ไฟหน้า นะครับ แล้วก็มันก็เงียบกริบไม่มีอะไรให้นึกถึงตอนที่เรากำลังเดินทางไปต่างจังหวัดอะ มันน่ากลัวนะ
ครับ
เออหนึ่งเลยคือหลับหลับก็หลับ
ก็เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ผมเคยเล่าก่อนหน้าที่จะมาเล่ากับคุณเต้อะประมาณ2
อืม
อาทิตย์3 อาทิตย์นี่แหละ
ครับ
น้องคนหนึ่งเขายังบอกว่าพี่ เส้นทางเนี้ยปัจจุบันมันก็ยังเหมือนเดิมนะพี่
อืมนั่นแหละครับ คือผมเป็นคนที่ จินตนาการสูงมากกับการเดินทางแบบนี้ฮะสองข้างทางที่มันมืด
ครับ
นึกไปต่างๆนานาเฮ้ยถ้าขับรถไปเรื่อยๆ มีใครโผล่มาโบกรถ หรือ ขับรถไปอยู่กับที่ทำไงวะ ขับรถไปแล้วเจอผู้หญิงหรือใครก็ได้เดินอยู่ข้างทาง แล้วขับไปอีกสักระยะหนึ่งก็เจอคนเดิมเนี่ยกูจะทำไงวะซึ่งผมเป็นคนคิดมากอ่ะเป็นคนฟังเรื่องผีแบบนี้มันเยอะ มันก็เลยจินตนาการลึกล้ำเลยว่าเป็นยังไง มันก็เลยน่ากลัวฮะ คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเรื่องผีหรือเรื่องแปลกๆข้างทางฮะ มันเลียวอ่ะแล้วมันรู้สึกว่า มันน่ากลัว
คือแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นผมแหยงกับคนปั่นจักรยานไปโอ้เป็นปีเหมือนกันนะ
<chuckles> ครับ
เวลาไปไหนแล้วเจอไม่ว่าจะเดินทางกลางวันหรือว่ากลางคืนอะต่อให้เป็นแถวบ้านผมอะเจอคนปั่นจักรยานผมก็ยังแหยงอยู่เหมือนกันนะคือแบบ ไอ้ที่ปั่นเนี่ยคนเปล่าวะ
อืม ดีนะที่เขา เราไปทักอะไรกันแบบนั้นแล้วเขาไม่ได้เอา อะไรที่มาตามแบบที่มันแบบโหรุนแรงหรือ
รุนแรงอะ
มากกว่านี้อ่ะ ก็ยังดีอ่ะ โอเคนะก็เป็นเหตุการณ์แปลกๆนะคุณซีนะ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างตอนแรกเห็นคุณซีเล่าอาจจะเพิ่งตื่น แล้วคุณซีเปิด
ใช่ฮะ เออ
small talk เอ้ยเปิด โฟนอยู่ป่ะ
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิด
เลยพอดีมันช่วงที่เล่ามันพึบพับพึบพับไปสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรพอฟังได้อยู่
อ๋อครับ
โอเค นะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องเล่าแบบนี้เห็นคุณซีบอกว่ามีอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน นะฮะ
ใช่ครับใช่
ก็ ว่างๆแล้วก็ ช่วงนี้ไม่รู้จะไปไหนนะเราเข้ามาแวะเข้ามาเล่าให้พวกเราฟัง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้นะก็รบกวนคุณซีก็ดึกแล้วเนาะนี่ก็เที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้มีไปไหนหรือเปล่าฮะ
ครับผม ไม่เออผมอยู่เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อโอเคงั้นสบายเลยนะครับแล้วก็เห็นช่วงแรกตกใจเลยมีไอมารู้ว่าไม่สบาย
อ๋อพอดีนั่งเล่นอะไรเล่นแล้วก็เผลอหลับอะฮะ
<chuckles> ครับได้ฮะดึกเข้าใจฮะอารมณ์นี้นะยามนี้แล้วก็โอ้ถ้าแบบอากาศเย็นๆด้วยนะหลับฮะ ไม่ไหว โอเคครับขอบคุณมากครับคุณซีที่สละเวลานะฮะมาเรียบเรียงแล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟัง
ใช่ ครับผม
นะครับขอบคุณมากครับ
ครับเป็นเกียรติมากครับ
เช่นกันฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับผมเช่นกันครับคุณเป้
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ